ครับ สวัสดีครับ นักเรียน I P.4 ที่น่ารักทุกคนนะครับ พบกับครูกฤษเนติประวัติกันอีกครั้งในวิชาดนตรีเมโลเดี้ยน นะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวมาฝึกโน้ตที่มีเครื่องหมายแปลงเสียงกันเยอะหน่อย แต่ก็อยู่ในบันไดเสียง C major เช่นเคยนะครับ เพิ่มเครื่องหมายแปลงเสียงขึ้นมา อาจจะ งงนิดนึงสำหรับบางคน แต่ส่วนใหญ่ก็น่าจะคล่องแล้ว โดยเฉพาะ T flat อ่า T flat นี่คงรู้จักแล้วอยู่ตรงไหน เดี๋ยวตรงไหนที่ยังไม่เข้าใจอย่างมี flat เร sharp โด sharp โน้ตพวกนี้เดี๋ยวครูจะอธิบาย ตรงรายละเอียด ช่วงที่ไล่เสียงนิ้ว ร้องโน้ต แต่ช่วงแรกนี้เดี๋ยว ร้องโน้ตกันก่อน สำหรับเพลงนี้เป็นผลงานเพลงของคณะ The Beatles นักเรียนคงอาจจะยังไม่ได้รู้จักนะ แต่วงนี้เป็นวงที่โด่งดังมากใน เกาะอังกฤษแล้วก็โด่งดังไปทั่วโลก ในยุค ช่วง เจ็ดสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ นะครับ ยุคนั้น โด่งดังเป็นตำนานวงดนตรีเลย แต่ครูจะมาแนะนำเพลงนี้ชื่อเพลง When I'm Sixty Four นะครับ เป็นโน้ต ในท่อนแรกก็มีสองสองอ่าสองท่อน สองวรรคใหญ่ๆ เป็นทำนองหลักของเพลงนี้ นะครับ เอามาแนะนำแล้วก็มาฝึกเล่นเมโลเดียนกัน อ่ะเดี๋ยวไปดูโน้ตครูจะร้องให้ช้าๆ เพลงนี้มันออกแบบ อ่าจังหวะ modern jazz นิดหนึ่งนะนักเรียนจะได้ รู้จัก สไตล์เพลงเยอะๆนะครับ I P.4 เล่นได้อยู่นะ นะครับ เดี๋ยวมาแนะนำอ่าลองดูนะครับ เดี๋ยวลองลองโน้ตช้าๆ และเดี๋ยวครูจะอธิบายว่าเร sharp อยู่ตรงไหนโด sharp อยู่ช่วงไหนตรงไหนกดตรงไหนบางคนอาจจะยังไม่ทราบ แต่ส่วนใหญ่ก็น่าจะคล่องแล้ว นะครับ อ่าลองมาลองโน้ตกัน จับจังหวะได้ก็เล่นได้สบายมาก อ่าหนึ่งสองสามสี่ มีเรมีซอน มีซอนลาซอนโด โด มีโดลาเล ทีโดโดเรทีโดโดเรทีทีลา ทีโด โดเรมี มีเรโด ไป มีเรมีซอน มีซอนลาซอนโด มีมีเรลาโด โดลาโดมีเล โดลาโดลาซอน มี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 โด อ่าจะมีครึ่งเสียงครึ่งเสียงนิดๆเป็นสไตล์ของ จะเป็นเพลงบลูก็ได้บลูแจ๊ส บางทีก็เรียกปนๆกันระหว่างบลูกับแจ๊ส แต่ช่วงนั้นเกาะอังกฤษเขาก็จะเป็นแบบแจ๊สเบาๆสบายๆนะครับ modern modern อะไร ไว้ค่อยเรียนรู้สูงๆขึ้นไปอันนี้คงมาแนะนำทำนองเพลงให้รู้จักกันก่อนโดยเฉพาะเครื่องหมายแปลงเสียง sharp กับแฟลต ให้นักเรียนได้ฝึกอ่ะมาลองอีก ครั้งหนึ่งไปเรื่อยๆจับจังหวะให้ได้เดี๋ยวครูอธิบาย ช่วงนิ้วมือ จะเล่นกันอย่างไร อีกรอบหนึ่งครับช้าๆหนึ่ง สองสามสี่มีเรมีซอน มีซอนลาซอนโด ไป โด มี โดลาเล สองสามสี่ทีโดโดเรทีโดโดเรทีทีลา ทีโด โด เรมีมีเรโด ไป มีเรมีซอน มีซอนลาซอนโด มีมีเรลาโด ไป โดลาโดมีเล โดลาโดลาซอน มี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 โด อีกรอบหนึ่งหนึ่งสองสามไปเลยครับ มีเรมีซอน มีซอนลาซอนโด โด มี โดลาเล สามสี่ทีโดโดเรทีโดโดเรทีทีลา ทีโดโด เรมีมีเรโด ไป มีเรมีซอน มีซอนลาซอนโด มีมีเรลาโด สามสี่โดลาโดมีเล โดลาโดลาซอน มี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 โด อ่าเดี๋ยวค่อยๆเล่น โน้ตมันก็จะมีแฟลตอ่าเดี๋ยวมาดู พอจับจังหวะได้แล้วนะครับ พอร้องกันได้เนาะครูก็จะเขียนโน้ตไว้เลยนะ ด้านซ้ายเนี่ย <laughs> จะบอกขวาอยู่เลยมันตรงข้ามกันนะ ด้านซ้ายมือครู เพิ่งไปฉีดยามาเหมือนกันเนี่ยครูฉีดปุ๊บก็เดี๋ยว มาเนี่ยมาพบกับนักเรียนเลย นะครับตอนนี้สองเข็มแล้ว นะครับตอนนี้ ภูมิ พร้อม <laughs> อ่าเดี๋ยวมาดู ว่า โน้ตตรงไหนเป็นโด sharp เป็นเร sharp อะไรอย่างเงี้ย แต่ครูจะเขียนกำกับบอกโน้ตตลอด อ่าเดี๋ยวครูจะร้องโน้ตช้าๆแล้วดูนิ้วมือนะ แล้วก็จะมีโน้ตประกอบนักเรียนจะได้อ๋อนี่เร sharp นี่โด sharp นี่มีแฟลตอะไรอย่างเงี้ย อ่า อาจจะบางคนนี่พอรู้แล้วอย่างเร sharp กับมีแฟลตเนี่ยตำแหน่งเดียวกัน อยู่ตำแหน่งเดียวกันแต่เรียก คนละชื่อ อันนี้มันอยู่ที่บันไดเสียง อันนี้เดี๋ยวนักเรียน เรียนดนตรีสูงสูงขึ้นไปหรือ ระดับมัธยมหรือไฮขึ้นไปเดี๋ยวก็จะทราบว่าทำไมเอ๊ะ อยู่ที่เดียวกันมันเรียกได้สองชื่อครับ เขาเรียกว่าทางแฟลตกับทาง sharp อ่ะมาดูโน้ตกันก่อนตอนนี้ อ่า มีเรมีซอนเร sharp เลยขึ้นมาครับมีเรมีซอน ส่วนมาก โน้ตคีย์ดำเนี่ยนิยม ใช้หลักการของเปียโนเลยการเล่นเปียโนใช้นิ้วชี้เพราะมันง่ายกว่าการกดไง จะได้ไปต่อนิ้วอื่นจะได้ไปต่อได้ นะครับอลองดูช้าๆ เดี๋ยวกูลองแบบ slow motion นิ้วขยับตามไปนักเรียนก็ลองขยับนิ้วไปอ่ะลองดูหนึ่งสอง สามสี่ มีเรมีซอน มีซอนลาซอนโดบรรทัดแรก ไปโดมีโดลาเล สองสามสี่ ทีโดโดเลทีโดโดเลทีทีลา ทีโดโด เล มีมีเลโด อ่านี่ บรรทัดแรกต่อไป มีเรมีซอนมีซอนลาซอนโด มีมีเลลาโด สองสามสี่โดลาโดมีเล โดลาโดลาซอนไป มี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 โด อ่ามองเห็นนะอ่าครูพยายามดูนิ้วมือว่าอยู่ช่วงไหน โน้ตตัวไหนอยู่ตรงไหน อ่าโด sharp อ่าท่อนมีเรมีซอนเร sharp อ่า อีกรอบหนึ่ง เอาช้าๆ โอเคนะครับหนึ่งสองสามสี่มีเรมีซอน มีซอนลาซอนโด ไป โด มี โดลาเล สองสามสี่ ทีโดโดเลทีโดโดเลทีทีลาไป ทีโด โด เล มีมีเลโด ไป มีเลมีซอน มีซอนลาซอนโด มีมีเลลาโด สองสามสี่โดลาโดมีเล โดลาโดลาซอน มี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 โด โอเคนะครับ พอเข้าใจจังหวะแล้วว่านิ้วมือว่าอยู่ช่วงไหนเล่นตรงไหน สบายมากมีแค่นี้ ไม่ต้องเยอะ เพราะว่าเป้าหมายต้องการให้รู้จักว่าเออเครื่องหมาย sharp flat อยู่ตรงไหนเล่นยังไงโน้ตตัวนี้ เท่านั้นเอง โดยใช้เพลงนี้ครับ อ่ะ อีกรอบ นิ้วมือพอเข้าใจนะ ลองโน้ตเป็นจังหวะก่อนจับจังหวะให้ได้พร้อมอย่างอีกรอบหนึ่ง นักเรียนก็ช่วงที่ครูลองโน้ตให้ฟังแล้ว ลองขยับตามไป เดี๋ยวครูก็เขียนโน้ตกำกับเนี่ยเขียนโน้ตไว้เลย ไปทีละวรรค อ่ะครูเล่นด้วยกันนะอ่ะไล่นิ้วเดี๋ยวเดี๋ยวครูจะสาธิตให้ให้ดูวิธีการเป่าแล้วก็เดี๋ยวไปดูกันอ่ะอีกรอบหนึ่งหนึ่ง สองสามสี่ มีเรมีซอน มีซอนลาซอนโด ไป โดมีโด ลาเล สองสามสี่ทีโดโดเลทีโดโดเลทีทีลาไป ทีโดโด เล มีมีเลโด ไป มีเลมีซอนมีซอนลาซอนโด มีมีเล ลาโด สองสามสี่โดลาโดมีเล โดลาโดลาซอน มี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 โด โอเคนะครับ อ่าเดี๋ยวไปดู สาธิตเป่ารอบหนึ่งแล้วก็ไล่นิ้วมือรอบหนึ่ง ลองโน้ตแล้วก็เนี่ยนะช่วงแรกๆยังไม่ต้องเป่าก็ได้ลองโน้ตเป็นจังหวะแล้วก็ขยับนิ้วมือกดตามไม่ทัน โอเคนะครับอ่าไปดูครูสาธิตเป่า ดู เสียงที่ถูกต้อง ไปพร้อมกันหนึ่งสอง สาม ครับสวัสดีครับพบกับเพลง When I'm Sixty Four นะครับซึ่งเป็นผลงานเพลงของคณะ The Beatles วันนี้เรามาเล่นกันท่อนเดียวนะครับท่อน A อ่ามาดู โน้ต sharp โน้ตแฟลตตรงไหนอยู่ตรงไหนนะครับเดี๋ยวจะลองโน้ตให้ฟังนะครับช้าๆนะครับเดี๋ยวดูนิ้วมือเล่นกันไป ตามกันไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวดูช้าๆเดี๋ยวจะค่อยๆลองโน้ตไป ลองดูนะครับ อย่างนี้เร sharp อ่าเดี๋ยวจะวางมือแล้วร้องไปเดี๋ยวเดี๋ยวจะเขียนโน้ตไปด้วยจะได้เข้าใจนะครับช้าๆหนึ่ง สองสามสี่ มีเรมีซอนมีซอนลาซอนโด โดมีโดลาเล ทีโดโดเรทีโดโดเรทีทีลา ทีโดโด เรมีมีเลโด มีเรมีซอนมีซอนลาซอนโด มีมีเลลาโด โดลาโดมีเล โดลาโดลา ซอล มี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  โด อ่าช้าๆก็จะมีเร sharp อ่าเดี๋ยวจะเน้นอีกทีอยู่ตรงนี้ โด sharp โด sharp สูง อ่ามันจะเป็นเขาเรียก chromatic scale เดี๋ยวค่อยๆเล่นไปนะครับ หวังว่าคงเล่นกันได้ทุกคน ค่อยๆฝึกไปช้าๆนะครับแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ ในเพลงต่อๆไปนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีนะครับ ครับคงเข้าใจกันแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวฝึกไป เข้าใจแล้วร้องโน้ตได้ จบ I.P.4 นี่สบายมากส่วนใหญ่นี่ครูดูแล้วเก่งๆกันทั้งนั้น คราวที่แล้วเพลงอะไรนะนู้นตอนลอยกระทงโอ้เป่ากันเยี่ยมมาก คราวก่อนนู้นนั่นนะครั้งครั้งที่สาม โอ้โห นี่แหละคือได้นิ้วตรงนั้นแต่คราวนี้มันเพิ่มมีเครื่องหมาย flat sharp เข้ามานะครับ เข้าใจจังหวะแล้วสบายมาก เพลงนี้ก็สั้นๆนะครับครั้งนี้ก็ ให้คะแนนส่วนใหญ่ก็คะแนนดีๆกันทั้งนั้น ขอให้เป่ากันได้นะครับแล้วก็ดูแล รักษาสุขภาพกันทุกคนด้วย อย่าซนกันมาก ช่วงนี้ นะครับแล้วก็เดี๋ยวร่างกายแข็งแรงอะไรเข้าสู่ภาวะปกติแล้วเจอกันครับ ก็ตอนนี้ก็ฝึกอยู่ที่บ้านฝึกดนตรีไป นะครับลองโน้ตได้แล้วนะครับก็ฝึกไปช้าๆขอให้เป่ากันได้ทุกคนนะครับแล้วก็ สุขภาพร่างกายแข็งแรง นะครับตรงไหน โด sharp ไอเข้าใจแล้วนะ สรุปอีกทีก็ได้อ่ะ ก่อนก่อนจะไปโอเคนะครับแล้วก็พบกันโด sharp มีแฟลตกับเร sharp เป็นตัวเดียวกัน มีแฟลต โอเคนะครับ ขอให้เป่ากันได้ทุกคน นะครับ แล้วก็พบกัน แล้วก็ที่สำคัญนี่เห็นไหม ช่วงนี้ ครูฉีดครบเนี่ยเพิ่งฉีดยามาครบก็จริงแต่ นี่ อย่าลืมทุกครั้ง ไปไหนมาไหนแม้แต่อยู่ในบ้านครูก็ต้องพกเวลามีใครมาปุ๊บปั๊บ ขอให้ร่างกายแข็งแรงแล้วก็ เล่นเมโลเดี้ยนกันได้ทุกคนนะครับ แล้วก็พบกันใหม่ในบทเพลงต่อๆไป สู้ๆครับ I.P.4 พบกันสวัสดีนะครับ โอเคนะครับไปแล้วสวัสดีครับ